จะทำอะไรจ๊ะอีทำอะไรจ๊ะ จะใช้นวดอีกแล้ว บักบ้าใช้นวด เอาเอาเอาบ่น่าเฮ็ดมันติดเลย กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้นอน เบิ่งหน้ามันดูนี่ หน้าปึกปึก เลิกไม่นวดแหละ <laughs> อ่ะนวดนวดนวด นวดนวด เอ๊ะไม่นวดแล้ว <laughs> บักคุย นวดนวดเบิ่งหน้ามัน หน้ามันฟินจัด นวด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  นวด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  ไม่นวดแหละ ไม่นวด ไม่ บุยดูดูดูอ้อนดูมันอ้อน เอาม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 า นวดนวด นวดหูบัดนี้ มีแห้ง เสียวมันเสียว นวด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  เอ้ย หันหน้ามาสิ หันหน้ามานี่ เออ คนก็ถ่ายคลิปอยู่หันหน้าหนีนะเมินกล้องนะหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ เออ เอาเรื่องเวกบ้า เอาหันหน้ามานี่ นี่ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ หันหน้ามาก่อน หันหน้ามา บ่หันมาบ่บ่นวดอ่ะ หันหน้ามาหันหน้ามานี่ ขอมือก่อนเออ นวดพุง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  <laughs> นวดพุงนวดพุง มากมักบักฮานี่ ท่านเฒ่าอยู่มึงให้แต่กูนวด ไม่นวดแหละ ไม่นวดแหละ แน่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  ข้าวเหนียว <laughs> ตื่น อย่ากวนนะ กวนเขานะ อี นี่เหงาจัง ที่ตรงนี้เคยเป็นของอ้วน